สวัสดีครับทุกคนนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งโค้ดความไวแล้วก็โค้ดปุ่มให้นะครับ ใต้คลิปนี้นะ ตรงคำอธิบาย เพื่อนแหมก็ไปตายกันหมด เฮ้ย โอ้โห โดนรถไล่ตามด้วย มาปุ๊บก็เจอเลย โดนเลย โอ้โห ยิงยัง เฮ้ย รอบหนึ่ง เรียบร้อยจ้า เนี่ยครับคือ
Awesome. Awesome. Awesome.
คนเราห้าวไง คือคนเรา ห้าว
Please recall me.
นึกว่าแบบเล่นง่าย
Please recall me.
รู้แล้วเพื่อน
Excellent work. Please recall me.
โอ้โห เพื่อน โอ้โห เพื่อนก็กดกันด้วยขนาดนี้เลย ของดีด้วย เดี๋ยวชุบก่อนนะครับ เพื่อน เดี๋ยวเพื่อนว่าอีก เกมไวไปไวนะครับ โอ้โห รถ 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 เออ พัก
I'm recalling a teammate.
เพื่อนก็นั่ง ดูเราสามคนเลยนะ
Thank you. Thanks.
ไกลๆนะคนหรือเปล่าวะ โอ้โห ยิงแทบไม่โดน โอ้ย ยิงไม่โดนเลย พ่อ ตายแล้ว เดี๋ยวเราไปเอาบัตรชุบในอีเวนต์นะครับ ไปไหม ไม่ไป มีคนหรือเปล่าเพิ่มเสียง นี่ครับ ได้แล้วบัตรคืนชีพ เดี๋ยวขอฟาร์มสักนิดนึงนะครับ ช่วงนี้หิวของมาก เฮ้ย เดี๋ยวรอพีคยิงนะครับ ต้องหนึ่ง ล็อกสอง เวลาเจอนี่ก็วางเป้ารอเลยนะครับ วางไว้แถวๆหัว มันก็จะยิงโดนเข้าหัวแบบเมื่อกี้นะครับ เราก็เล่น ยู เอ็ม พี เหมือนเดิมนะ เซตปืนโหดนะครับ ยู เอ็ม พี กับ เอ็ม โฟร์ ลองไปเล่นกันนะครับ ชาร์จใช้ ยู เอ็ม พี กลางๆหน่อยก็ใช้ เอ็ม โฟร์ สลับกันไปเนาะ เหมือนจะมีคนมาหรือเปล่า ไม่มี เดี๋ยวเราเดินเดินล่างลงนะครับ เผื่อจะเดินเจอคน มีไหม อุ้ย วิ่งอยู่ เจอครับ
Help!
โอ้โห เจ็บจัด เอาระเบิดไปกิน เอาง้างโดนไฟตัวเองมั้งนะ เอาเรียบร้อย โดนไฟตัวเองเผา อะไรของนาย นะทำทรงจะมาชาร์จ เราเรียบร้อย โดนไฟเผาเลย เกิดใหม่เลย น่าจะเป็นพวกอาวัตชุบเหมือนผมนะครับ เกิดใหม่เลย เป็นไงเพื่อน ฮัลโหล ฮัลโหล bro ฮัลโหลบ้าง มันตับบ้าง มันตับ ฆ่าแม่ง ไปต่อนะครับ ไม่มีแล้วพวกนี้ ไม่น่าเป็นคน น่าจะเป็นบอท เฮ้ย รถขยับ อย่าหนี เออ ไอ้ตัวนี้ว่ะ ตัวที่มันโดนไฟตัวเองตายนะครับ นี่ไง ต้องให้พี่ล่าถึงแมป สวยเพื่อน โอ้โห เพื่อนเอากระทะตีด้วย โคตรโหด ทารุณเกิน ข้างขวามีเหมือนคน คนปะ คนจริงด้วย อยู่หลังกำแพง ทำอะไรวะ ทำอะไรอ่ะ ข้างบนก็มี เดี๋ยวปาสโมกก่อนนะครับ เจ็บ สอง โคโยตี้เห็นปะเหลือข้างบน เดี๋ยวหาระเบิดปลาข้างบนเอานะครับ กอซ่า เยี่ยม นี่เลยปืนโหด ปืนโหดปืนแรง สวยเพื่อน เพื่อนยิงตัวบนบ้านอ่ะ เอ้าระเบิดสี่
Help!
ยังอยู่นะครับ ตัวเนี้ย เอาไฟโถมเลย ชั้นสอง โดนปะ ต้องโดนหน่อยนึงละ ขึ้นมาละ สวยเพื่อน โดนเพื่อนอีก
Awesome.
เพื่อนเราวิ่งเอาสุดเลย น่ามีคนแล้วครับตรงนี้ เดี๋ยวไปกลับไปดักสะพานฝั่งนู้น จะมีคนมาไหมเนาะ เฮ้ย บอท ลง โห บอทอะไรล่ะ คน ร้อยครับ แต่เราก็ว่าบอทไง เดี๋ยวลองขับรถหานะเผื่อจะมีอยู่นะครับ เหลืออีกไม่กี่คน แปด เจ็ดแปดคน มีรถจอดอยู่ตรงนั้นอะ มีปะ เฮ้ย มี ลงดิ โอ้โห กดลงไปสิบรอบ เดี๋ยววิ่งใส่เลยดีกว่าครับ ผมไม่ค่อยชอบเลย
Watch out!
โดนแน่ มาเลย โอ้โห เรียบร้อย หัวแตกครับ เข้าวงดีกว่า เฮ้ย รถปะ เอ้ย บักกี้ครับ โอ้โห ไม่โดนเลย ขอปั๊มยาแป๊บได้ปะ
Let's go!
เดี๋ยวเพิ่งเล่นดิ ขอปั๊มยาก่อน เราก็รีบไป น่าน่าน่า อืม โอ้โห ยิงผมผมเหรอ เรียบร้อย สวยเพื่อน หัวแหกเลย เฮ้ย รถมา อุ้ย แม่นเกิน มีตัวเดียวเหรอครับ
Let's go!
มีตัวเดียวครับ เราเข้าวงดีกว่า วงมาละ วงเจ็บด้วย ไม่ได้การแล้วครับแบบนี้ เฮ้ย ทำไมมันรอดวะ เออ หัวแตก โอ้โห สามเลย โอ้ย ถามจริง ไม่โดนอีกเหรอ ไอ้ต้นกระโดดเป็นกบเลย
Marked a location.
โอ้โหยิงไม่โดนเลยครับ โอ้โห ไม่โดนเลย กระสุนหมดอีกเหลือนัดเดียว ต้องสองปืน เดี๋ยวขี่สเก็ตบอร์ดไปเอากระสุนนะครับ ตรงบ้านสามตรง ขอกระสุนหน่อยครับ กระสุนหมดแล้วจ้า ปาสโมกก่อน แม่งลอยเลย เฮ้ย สะพานวะ แถวต้นไม้นะครับ นี่ไงได้กระสุนละสบายแล้วแบบเนี้ย ต้นไม้เห็นแล้วครับ โอ้โหเจ็บจัด เอ้า เรียบร้อย เหลือตัวท้ายนะครับอยู่หลังต้นไม้ เดี๋ยวขึ้นไปบนเขาน่าจะยิงได้นะครับมันชุบไปหลังต้นไม้ นี่ไง เอ้ยเอ้ยเอ้ย
Awesome.
หัวแตกเลย
Watch out.
น็อกอีกหนึ่งอะไรครับเนี่ยทำไมคนมันเยอะจังอะ ใจเย็นๆได้ไหม
Awesome.
บางครั้งคนมันเยอะไป แล้วเขาทำอะไรอะนอนอยู่เหรอ โอ้เรียบร้อย มัวแต่นอนเพื่อนเรียบร้อยเลยนะ ชาร์จเลยนะครับ ไปไปไปชาร์จน็อกสองแล้ว นอนอยู่ตัวท้ายโอ้โห ชิบหายแล้ว เออเรียบร้อยครับ
Awesome.
ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับโอ้โห ปืนนี่ดูดเข้าหัวติ๊กๆนะครับ ก็ขอบคุณที่รับชมคลิปจนจบเลยครับผมครับ
We're the best. Excellent work.